สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็อยู่เกม MiNi World Block Art นะครับผมนะเนื่องมาจากซีรีส์รอบที่แล้วนะครับผมก็ไม่ได้ หา World ไม่เจอหาไฟล์ World ไม่เจอนะครับจนคือแบบไม่สามารถที่จะทำต่อจากของเดิมได้นะครับผมนะนั่นเป็นปัญหาใหญ่เลยเพราะฉะนั้นส่วนนี้เนี่ยก็เลยคิดว่า ในส่วนนี้นะครับเราจะมาเริ่มต้นใหม่กันอีกครั้งหนึ่งครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายที่ผมจะเริ่มต้นใหม่แบบสุ่มสี่สุ่มห้าแบบนี้นะครับผมนะคือแบบเป็นอะไรที่แบบน่าเบื่อมากๆเลยนะครับที่มาเริ่มใหม่เนี่ยนะครับผมนะเพราะว่าเราหา world เก่าไม่เจอจริงๆจะเริ่มจะต่อจาก world เก่ามันก็ไม่รู้จะต่อยังไงใช่ไหมล่ะเพราะฉะนั้นส่วนนี้เนี่ยผมก็เลยคิดว่าเรามาเริ่มใหม่กันอีกรอบหนึ่งนะครับผมนะ บวกกับตอนนี้ก็เป็นเวอร์ชัน 4.0.49 แล้วนะครับผมนะ 49.0 แล้วนะครับผมนะก็มันก็มีอะไรอัปเดตไปเยอะแล้วแหละนะครับก็มันก็เป็นอะไรที่ดีเหมือนกันนะครับผมนะ เพราะฉะนั้นตอนสิ่งนี้เราก็กลับมาเล่นกันต่อนะครับผมนะโอเคที่ส่วนนี้นะครับก็จะมีอะไรหลายอย่างที่เพิ่มเข้ามาเยอะแยะตะแป๊ะไข่ไก่เลยเนาะก็มีเรื่องของพวก skin พวก เนี่ยพวก หน้าเมนูพวกกาชาปอง อะไรเนี่ยพวกสัตว์ขี่เติมเงินปลดล็อกไอ้ส่วนลดอะไรพวกนี้นะครับผมนะมันก็มีมากมายเหลือเกินนะครับที่มันเข้ามาแบบที่ผมยังไม่รู้และยังมีอะไรหลายๆอย่างที่ผมยังไม่รู้อีกเนาะ เนี่ยนะครับก็ไม่รู้ว่าไอเทมที่มันเพิ่มเข้ามาเนี่ยมันมีอีกหรือเปล่าเนาะอันนี้ผมก็ยังไม่ได้เข้ามาดูนะเนี่ยตั้งแต่โหลดมาก็ วันนั้นก็สร้างลิฟต์ให้ท่านผู้ชมดูเสร็จปุ๊บผมก็ไม่ได้เข้ามาสำรวจพวกอุปกรณ์พวกอะไรอีกเลยนะครับ ซึ่งในส่วนของวันนี้นะครับเราก็พูดพร่ำทำเพลงมาเยอะแล้วเดี๋ยวเราไปสร้าง world กันดีกว่านะครับซึ่งในส่วนนี้ผมได้สร้าง world เอาไว้แล้วนะครับแล้วก็วันนี้เดี๋ยวจะชวน มีแขกรับเชิญมาอีกคนหนึ่งนะครับคือน้องชายผมเองนะครับผมนะเอาเราในส่วนนี้เราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ โอเคครับผมก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับแขกรับเชิญของเรานะครับผมนะ เขาจะชื่อว่าเจคอบนะครับผมนะโอเคที่ส่วนตรงนี้เนี่ยคือเราก็มากันอยู่ในเกม2คนนะครับเราจะแทนกันเองว่า B1 และ B2 นะครับซึ่งผมจะเป็น B1 เนี่ยน้องชายและน้องชายอาจจะต้องเป็น B2 นะ ไอ้งั่งโอเคนะครับที่ส่วนนี้เราจะใส่ชุดก่อนนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาแล้วก็หลักๆตอนนี้เราอยู่ในสถานที่ที่เรียกว่า ทะเลทรายนะครับแล้วก็ทุ่งหญ้านั่นเองนะครับซึ่งหลักๆเลยเราจะทำอะไรกันดีน้องชายเอ๋ย ไหนแนะนำตัวหน่อยดิ
สวัสดีครับ
พูดตรงนั้นจะได้ยินไหมล่ะมาอยู่นี่
สวัสดีครับ
โอเคนะครับ ซึ่งในส่วนนี้ถามว่าภูมิประเทศแถวๆนี้มันก็ดีไหมมันก็ค่อนข้างที่จะดีในระดับหนึ่งนะ ซึ่งมี ร้านค้าทะเลทรายด้วยนะครับผมนะ เอ็งจะยืนอยู่ทำไมล่ะไอ้เจ้า B2 B2 เอ๋ย นายไปตัดไม้ตรงนู้นสิ ไป ขวานนายมีใช่หรือไม่ มีไหม มีหรือเปล่า
มีครับ
แหมต้องให้ถามหลายรอบนะให้ตายเถอะ โอเค ที่ในส่วนนี้นะครับ เราก็อยู่กันในทะเลทราย ตอนนี้ผมได้เล่นในทะเลทรายก่อนนะ เดี๋ยวค่อยออกสำรวจโลกกว้างแถวๆนี้นะครับ เรามีพ่อค้าอยู่ตรงนี้นะครับผมนะ ซึ่งตรงนี้มันคืออะไร ใช่แล้วมันคือน้ำ มันใช้ทำประโยชน์มะเขือมะขวิดอะไรได้บ้างไหมฮะ อ้าว โอเคในโดด เอ้ย เฮ้ย มีกล่องท่านผู้ชม เอ้ย มีกล่องเขาด้วย โอเค แค่นี้เหรอ มีกล่องอยู่แค่นี้เหรอ โอเคนะครับผมนะ เป็นอะไรที่เยี่ยมยอดเลยทีเดียว เยี่ยมยอดไปเลย แล้วผมจะขึ้นยังไงวะ โอเค ผมขึ้นไม่ได้นะครับท่านผู้ชมนะ นี่เราต้องทำลาย <laughs> ต้องทำลายเลยใช่ไหมเนี่ย โอ้โห เป็นจอมทำลายที่ดีๆนี่เอง โอเค อ้าว ทุบใต้ติดไม่ตลาดอยู่แล้วทุกที่ <laughs> จะพูดว่าอะไร <laughs> คือมันตั้งไม่โดนที่เดิมนะครับผมนะ เอาละ ป๊อกเข้าไป เอาละไอ้น้องชาย ตอนนี้นายตัดไม้ถึงไหนแล้วน่ะ ฮะ
หก
6 โอเค คือเองพูดไกลไมค์มาก ไม่รู้ว่ามันจะได้ยิน มันจะเข้าไมค์ตูไหมนะฮะ เอาละครับ เราก็จะทำการตัดไม้กันไปก่อนเนาะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยๆเดินสำรวจแถวๆนี้สักระยะหนึ่ง เพื่อดูว่าแถวๆนี้มันมีสภาพภูมิประเทศเป็นอย่างไร โอเค อ้าว ซึ่งในตรงนี้นะครับ ปัญหานี้ก็ยังไม่หายไปนะครับผม การที่เราตัดต้นไม้ตรงนี้แล้วก็ บล็อกไม้มันกระเด็นกระดอนไปเป็นกิโลเนี่ยนะฮะ มันก็ยังเป็นปัญหาเดิมๆที่เราไม่สามารถที่จะแก้ไขมันได้นะครับ ซึ่งบอก GM ไปแล้ว GM ก็ไม่แก้ไขให้นะ ตัดต้นไม้ทีนี้กระเด็นไปเป็นโลอ่ะ ให้ตายเถอะ เอาละครับท่านผู้ชมจ๋า คือเอ็งพูดบ้างก็ได้นะ เอ็งใบ้แดกหรือยังไง เอาละครับท่านผู้ชม เดี๋ยวตรงนี้เนี่ยเราก็จะตัดไม้ลักษณะแบบนี้ไปก่อนนะ รู้สึกว่ามันตัดเร็วขึ้นหรือเปล่า หรือเป็นเพราะว่าผมไม่ได้เล่นนานเนาะ มันก็เลยรู้สึกว่ามันตัดไม้ได้เร็วขึ้นนะครับนะ โอเค อาหารมื้อแรกของเรานะครับ เราก็ฆ่าได้ฆ่านะครับผมนะ ฆ่าไม่ได้ก็ไม่ต้องฆ่า เพราะว่าเราฆ่าไม่ได้นะครับ งงไหม ไม่งงเนาะ โอเค ซึ่งในส่วนของวันนี้นะครับ เราก็อยู่เป็นวันแรกๆ เราก็ไม่ต้องทำอะไรที่มันอลังการงานสร้างนะครับ ถึงขนาดที่ว่าเราจะต้อง ทลายภูเขาเผากระท่อมอะไรต่างๆนานาก็ค่อยว่ากันไปนะครับ ซึ่งในส่วนนี้เราไม่ต้องทำขนาดนั้นนะครับท่านผู้ชมนะ เพราะว่าถ้าทำขนาดนั้นเนี่ยผมคิดว่า part ที่1นี่ก็คงจะจบซีรีส์เลยก็น่าจะว่าได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่ต้องทำเยอะมากๆเลยนะ ถ้าใครจะทำขนาดนั้นนะซีรีส์เดียวจบอย่างเนี้ยไอ้ part เดียวจบอย่างเนี้ยมันก็ไม่ไหวนะครับนะ โอเค เราตอนนี้เราต้องการแกะนะครับ แล้วเราจะต้องทำเป็นที่นอน ที่นอน ที่นอน แล้วก็ที่นอนนะครับท่านผู้ชม เองจะเดินตามตูมาทำไมล่ะไอ้น้องชายฮะ B1 B1 นายต้องไปตัดต้นไม้สิ B1 เราบอกว่ายังไงฮะ B1 ฮะ
สลับกันหรือเปล่าครับ
ต้องบอกว่า B2 ใช่ไหมชี้หายละเรียกผิดให้ตายเถอะ โอเคอ่ะ คือเหมือนเล่นอยู่คนเดียวเหมือนเดิมอ่ะนะเอาจริงๆ มันไม่พูดอะไรเลย ให้ตายเถอะ โอเค ตอนนี้เรามีต้นไม้อยู่ประมาณนี้ เราต้องการหิน ซึ่งหินมันอยู่ที่ไหนนั่นเหรอ หินมันก็อยู่ใต้พื้นของเรายังไงล่ะ เราจะทำยังไงดี เป็นไรของเองวะนะฮะ ค้างเลย คือเข้าใจไหมท่านผู้ชม มันไปนั่งตะไกลไมค์ใช่แล้วเวลามันพูดมันจะได้ยิน มันจะเข้าไมค์ไหมนะฮะ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็เดินมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ เราก็ยังไม่รู้เลยว่าเราจะไปตั้งหลักปักฐานอยู่ที่รูใดดีนะครับท่านผู้ชม ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยแถวนี้มันก็โอเคเหมือนกันนะกับการที่เราจะสร้างบ้านในพื้นที่ที่เป็นทุ่งหญ้าลักษณะแบบนี้นะครับ แต่ถ้าให้ดีเนี่ยเราต้อง ผมนี่อยากได้พื้นที่ที่มันเป็นประมาณเป็นภูเขาเป็นเนินอะไรลักษณะแบบนี้นะ มันจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะดีสำหรับเรามากๆเลยนะครับนะ เอาละเดี๋ยวในตรงนี้เนี่ย <laughs> คือทำไมมันอยู่ไกลจังวะเฮ้ย
สำรวจครับ
สำรวจมีสำรวจด้วยท่านผู้ชม คือระหว่างเองจะเราสำรวจเองมาช่วยตูฟาร์มไม่ดีกว่าเหรอฮะ AB2
ไล่แกะก่อนครับก็ทีครับ <laughs> อ่า
บอกได้เลยนะว่าไออีเตอร์ไม้เนี่ยบอกได้คำเดียวว่าโคตรกากแมว งั้นเราผมจะไม่ใช้แล้วกันให้ตายเถอะเรามีอีเตอร์หินอยู่แล้วเราก็ใช้อีเตอร์หินไปแล้วกันนะครับท่านผู้ชม เอาละครับ เมื่อกี้มีเสียงแทรกเข้ามาหน่อยนึงนะครับผมนะ <coughs> โอเค น่าจะประมาณนี้ก็น่าจะเพียงพอแล้วมันก็จะมืดแล้วด้วย เดี๋ยวเราจะต้องไปหาพื้นที่เราจะสร้างที่อยู่ที่อาศัยของเรากันต่อนะครับ แล้วเองอยู่ไหนวะเนี่ยเฮ้ย
ไปห้าครับผม
มาเด้ แหมชักช้าเดี๋ยวก็ทิ้งไว้นี่ซะเลยนี่ โอเค เดี๋ยวเราจะเก็บทรัพยากรต่างๆนานาที่เราเจอระหว่างทางไปด้วยนะครับ เอาละในส่วนนี้เนี่ยเราจะสร้างบ้านแถวๆนี้นะครับ ซึ่งข้างหน้าเป็นอะไร ข้างหน้ามันก็เป็นน้ำนั่นแหละนะ <laughs> จะให้บอกว่ายังไง ว้าว ตรงนี้เป็นพื้นที่ทำเลที่ค่อนข้างดีๆเลยนะครับท่านผู้ชมจ๋า คือมันเป็นหนองน้ำเน่าๆนะหนองน้ำเล็กๆนะ จะบอกว่าเน่าๆก็ไม่ใช่ ต้องบอกว่าเล็กๆใช่ไหมล่ะ เราจะสร้างบ้านกันบริเวณสร้างที่พักกันนะครับ บริเวณแถวๆนี้นะครับ และเราจะไม่สร้างอลังการงานสร้างอะไร สักเท่าไหร่เนาะ เราจะสร้างแบบพอดิบพอดีพอให้อยู่ได้กันสองหน่อนะครับ โอเค ตรงนี้ก็เป็นทะเลหรือเปล่า เป็นแม่น้ำนะครับผมนะ เยี่ยมไปเลย เอาละได้หัวมันมาเนี่ย ที่ตรงนี้เนี่ยเราจะตั้งหลักปักฐานกันแถวๆนี้ก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวค่อยเดินทางเพื่อหาทำเลที่เหมาะควรแก่การอยู่อาศัยของเราทั้งสองคน นะครับ เอ็งอยู่ไหนวะ
เจอยาบินได้ด้วยนะครับ โอ้ย
โอเคนะครับ เดี๋ยวในส่วนนี้เนี่ยเราจะ คือน้องชายผมมันพูดไม่ค่อยเป็นนะครับ ต้องขออภัยด้วยที่มันไม่ค่อยพูดนะ ถ้าหากว่าพูดเป็นมันคงจะพูดให้ท่านผู้ชมฟังแล้วแหละนะครับ เอาละเดี๋ยวเราตั้งบล็อกไม้นะโต๊ะครับในลักษณะแบบนี้ หลังจากนั้นสิ่งที่ผมต้องการนั่นคืออะไร สิ่งที่ผมต้องการก็คือเตียงนอน เตียงนอนทำยังไง เตียงนอนก็คือแตกเป็นไม้แผ่นคราฟแผ่นไม้ในลักษณะแบบนี้ แล้วก็เอาไป
โอ้ no อ่าอ่า อ่า
มันต้องใช้ stick ด้วยใช่ป่าวะ
อ่า help me please
อ๋อ ใช้ stick ด้วย อ่ะ 2 อัน
no
โอเคนะครับผมนะ ก็ได้เตียงนอนมา2 อันลักษณะแบบนี้
ช่วยด้วย
เอ็งเป็นอะไร
อ่า
เอ็งโดนอะไรอ่ะ
เดินหอกจิ้มตูดช่วยด้วยอ่า
ตายซะ ตายไปซะ นายจงตายอย่างภาคภูมิใจซะเถอะไอ้น้องชาย เอาละ เดี๋ยวในส่วนนี้นะครับ เราก็จะทำการนอนก่อนนะครับ ระหว่างรอให้บี2มันเดินมานะครับ ผมคิดว่ากว่าจะเดินมาถึงก็น่าจะม่องเท่งในแถวนั้นแหละ เฮ้ย รีบมานอนดิ รีบมา โอ้โห ดูจากสภาพแล้วเน็ตน่าก็จะกระตุกหน้าดูเนาะ กว่ามันจะลงพื้นได้ slow motion อย่าง โอ้โห โอ้โห โอ้ตาย ตาย อ้าวนอนดิ ตาย ให้ตายเถอะ เป็นอะไรที่รันทดมากๆเลยนะ โอเค ในส่วนนี้ก็ปล่อยมันไปก่อนแล้วกันนะครับ ช่วงนี้เราไม่อยากมั่วกับมันสักเท่าไหร่เนาะ เอ็งมีหินหรือยังไอ้น้องชายเอ๋ย
ไม่มีครับ
แล้วทำไมไม่ฟาร์มมาวะ มีอะไรบ้างในตัวนะฮะ เอาไป ไปตัดไม้แถวนี้ให้หมดซะ ตัดให้โล่งเลย ไปทำไม
Yes sir.
โอเค สิ่งที่เราจะต้องทำนะครับ เราก็จะต้องเคลียร์พื้นที่แถวๆนี้ด้วยนะครับผมนะ ก็คือเราจะต้องตัดไม้ทำลายป่าบริเวณแถวๆนี้ก่อนในลักษณะประมาณนี้เลยนะครับ ทีนี้เราก็แค่ตัดไม้นะครับ ก็จะใช้เวลาประมาณหนึ่งแหละเนาะ เพราะในส่วนนี้ก็ขอข้ามเลยแล้วกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในตอนที่ ถางป่าถางหญ้าแถวๆนี้เสร็จแล้วนะครับผมนะ โอเค ถ้าเองตายนี่บอกได้คำเดียวนะว่าหนุกแน่นอน ฆ่ามันและขวานก็มีทำไมเองไม่ใช้ขวานทักฆ่ามันวะ
Yeah.
คือตอนนี้ผมต้องการหอกนะครับ เพื่อที่จะเอามาไว้สำหรับฆ่าสัตว์ฆ่าวัวฆ่าหมูฆ่าหมาฆ่าแมว ผมไม่ได้ทองมาจากไหนวะนี่ อ๋อได้มาจากไอ้เปิดไอ้กล่องทะเลทรายใช่ป่ะ ใช่แล้ว <coughs> เอาไป เอาไป นั่นน่ะ เฮ้ย ทำไมกลับมาที่เดิม โอเคนะครับ ทีนี้ส่วนนี้เราก็จะกลับไปตัดต้นไม้ต่อนะครับผมนะ เอาละ แล้วก็ fast forward ภาพกันเลยนะครับ ต้องดีดนิ้วไหมไม่ต้องหรอกเนาะ นะครับ สไตล์ใครสไตล์มันอยู่แล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปตัดไม้กันก่อนนะครับ ท่านผู้ชม เอาละครับท่านผู้ชมจ๋าทีนี้ส่วนนี้เนี่ยเราก็ประมาณนี้ก่อนเนาะก็ตัดได้ประมาณนึงแล้วนะครับ ก็ได้มา50แล้วก็ได้มา55แล้วก็ไม้ พอพรานนะครับผมก็ได้มาทั้งหมด32นะครับก็ถือว่าเยอะในระดับหนึ่งเองได้เท่าไหร่วะไอ้น้องชายเจ๋อ
ได้34แล้วนะ
34หมายถึงไม้อะไร
ไม้ มันเขียนว่าไม้ธรรมดา
ไม้ธรรมดา34ใช่ป่ะ
ครับ
โอเค แหมที่อย่างนี้แล้วพูดเพราะชีหายเลยให้ตายเถอะสตอนะนายนะ โอเคงั้นก็เอายัดใส่กล่องตรงนี้นี้ทำไม ยัดเข้าไป มีอะไรก็ยัดเข้าไปให้หมดเลยแหละ โอเค ทีนี้ตรงนี้นะครับเราจะทำอะไรกันต่อคือผมอยากจะเอาดินแถวๆนี้ออกให้หมดนะครับเพื่อที่ว่าเราจะได้สร้างบ้านกันนั่นเองสร้างที่อยู่อาศัยนะครับผมนั่นก็คือเดี๋ยวจะปักหลักตั้งฐานแถวๆนี้แหละแล้วก็สร้างมันตรงนี้เลยแล้วกันเนาะ ซึ่งตรงนี้มันเป็นเรื่องของอนาคตอันใกล้นะครับเราจะทำอะไรในส่วนนี้ก็ค่อยว่ากันอีกทีนึงหลักๆเลยก็คือเราจะต้องเคลียร์พื้นที่แถวๆนี้ให้หมดก่อนนะครับแต่ว่าให้น้องชายผมเนี่ยไปตัดต้นไม้ก่อนแล้วกัน ไอ้น้องชายนายไปตัดต้นไม้ฉันหน่อยสิ
ซ้ายหรือขวา
ตรงไหนก็ได้ที่มันเป็นต้นไม้มันก็ตัดมาเถอะ โอเคทีนี้ตรงนี้เราก็จะทำการทำอะไรต่อระหว่างรอให้ไอ้น้องชายไปตัดไม้เราจะทำอะไรกันดีเนี่ยพอมีคนเข้ามาเล่นแล้วผมก็ทำอะไรไม่ค่อยจะเป็นแล้วนะทีเนี้ยใช้อย่างเดียวนะครับท่านผู้ชม <laughs> โอเคเราจะทำการ หาพื้นที่นะครับที่จะใช้ในการไถดินนะครับถ้าจะไถดินเขาเรียกว่าไถหินนะครับผมก็คือเราจะต้องใช้ หินจำนวนหนึ่งนะครับที่จะเอามาทำเป็นพวกอุปกรณ์หินต่างๆนานานะครับเองตัดไม้เองก็ดูได้เดี๋ยวว่าต้นไม้ต้นมันไดบล็อกไม้เนี่ยมันกระเด็นไปไหนหรือเปล่า ให้ตายเถอะ นะฮะก็คือเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวเราจะไถตรงนี้ออกให้หมดเลยนะครับท่านผู้ชมจ้าเอาล่ะทีนี้ตรงนี้เนี่ยเราจะทำยังไงกันต่อนะครับเราก็จะทำการตัดขุดหินบริเวณแถวๆนี้นะครับผมนะเพื่อที่ว่าเราจะเอาไปใช้ประโยชน์ในอนาคตอันใกล้นี้นี่เองซึ่ง เราจะทำอะไรจากหินได้บ้างนะเรามันก็มีหลายอย่างหลายแนวหลายอะไรต่างๆนานาที่เราจะใช้ในการทำลายทลายหินไม่ใช่ทลายหินเขาเรียกว่าเราจะใช้ในประโยชน์จากหินนะครับหินเนี่ยมันมีประโยชน์มากมายหลายแขนงนะครับเราจะทำไปทำอะไรก็ได้หลายอย่างเลยครับโอเคพอเหอะพูดมากเริ่มลิ้นพันไว้เฮ้ย
เอาขวานพังแล้วครับ
คราฟเองดิคราฟไม่เป็นเหรอ
ไม่มี
คราฟกับไม้ดิ คราฟไม่เป็นเหรอแค่นี้คราฟไม่เป็นเหรอฮะ โอ้
มันไร้ประสิทธิภาพ
ไร้ประสิทธิภาพด้วยให้ตายเถอะ
เรื่องมาก ไม่ต้องคิดเลย
นี่เอาจริงๆเลยนะไอ้น้องชายที่เองพูดมานี้ไม่รู้เองจะได้ยินหรือเปล่าไอ้ไม่รู้ว่าเขาได้ยินไอ้มันเข้าไมค์หรือเปล่านะคือพอพูดมาแล้วเนี่ยคือพูดเองเนี่ยพูดเสียงเบามากๆเลยนะไอ้น้องชายเพราะฉะนั้นเองพูดช่วย ปรับเสียงเองขึ้นมาสักนิดนึงจะได้ไหมไม่ตรงนี้เอาเยอะๆเลยเอาให้แบบสนั่นหวั่นไหวเลยแต่อย่าดังมากนะเดี๋ยวคนข้างห้องมาด่า เอาละเราเจออุ๊ยยุงกัด โอเค ตายซะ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 โอเค เอาละเจ้าอาหารขออาหารให้ข้าหน่อยได้ไหม ขออาหารได้ปะตายไปซะ จังหวะนี้นะครับผมไม่สนอะไรทั้งนั้นว่าจะมี monster มีอะไรหรือมีสัตว์อะไรอยู่ในที่แห่งนี้เพราะว่าอาหารของเราเป็นสิ่งจำเป็นนะครับถ้าหากว่าเราฆ่าไปตอนนี้เดี๋ยวมันก็ despawn ขึ้นมาอีกอยู่ดีเพราะฉะนั้นสิ่งนี้เราฆ่าไปได้เลยนะครับผม
เออ หอกสวิต ฮัลโหล
ปะเจ้าปัฟ วีปะเจ้าฟิบตาย
ขอ
โอเคนะครับทีนี้เราจะทำอะไรต่อเครื่องร่างนี่มีปลาใช่หรือไม่เราจ้วงได้ไหม จ้วง เยี่ยมไปเลยเราจ้วงได้อีกไหม เฮ้ยมันมาแล้วไอ้น้องชายมันกำลังเดินมา ไม่มีอาวุธไม่มีเฮ้ย อย่างนี้ไม่ดีเลยนะฆ่ามันฆ่ามันโอเค เอาละเรามานอนก่อนดีกว่าเนาะก่อนที่มันจะมืดไปมากกว่านี้แล้วก็ฉันก็จะตายเพราะอาหารขาดแคลนน่ะ เอาละนอนได้
ฉันทำกัน
เอาละครับทีนี้ในส่วนตรงนี้เราจะทำอะไรกันต่อเราก็จะทำการคราฟเป็นพวกไอเทมเองระวังพวกไอตัวไอตุ่มตามนะเว้ย บ้านหายนะจะบอกไว้ให้ ผมจะต้องการคราฟเป็นเตาเผานะครับผมนะซึ่งเราจะต้องเดี๋ยวผมเอาแร่ทองมาก่อนเนาะและเพื่อที่จะเอามาทำเป็นพระนั่นเอง มันก็มีสูตรตายตัวอยู่แล้วนะครับเรา craft stick ออกมาปุ๊บมันก็จะโผล่หน้ามาลักษณะแบบนี้นะครับพลั่วทองนั่นเองแล้ว craft มาหมดเลยทั้ง2อันนะครับหลังจากนั้นเราก็จะทำการไถพื้นที่บริเวณตรงนี้นะครับผมนะเพื่อที่ว่าเราจะได้ไปทำพื้นที่ในการใช้สอยของเราอย่างเช่นบ้านหรืออะไรต่างๆนานาก็ทำได้นะครับผมนะหรือจะเอาไป craft เป็นขวานก็ได้แต่เมื่อกี้มันไม่พอที่จะ craft ขวานนะครับท่านผู้ชมนะเพราะฉะนั้นแล้วเราก็เอาประมาณนี้ไปก่อนละกันนะฮะ ไอ้น้องชายเองเห็นสองต้นที่มันเกะกะตรงนี้หรือเปล่าเองมาตัดดิ
เซอร์
จัดไปเอาละทีนี้ส่วนนี้เราก็จะทำการ craft เป็นเตาเผาแบบนี้มานะครับแล้วก็เอามา ไว้สำหรับเผาเป็นพวกอาหาร ตั้งผิดที่ไปหรือเปล่าวะ โอเคเอาตั้งไว้บริเวณแถวนี้อ่ะแล้วเราก็จะใส่เนื้อเข้าไปใส่ไม้เข้าไปนะครับผมนะซึ่งตอนนี้เรายังไม่มีฐานไม่มีอะไรเลยเราก็เอาลักษณะประมาณนี้ไปก่อนนี่หินในน้องชาย โอเคนะครับของที่เราไม่จำเป็นเราก็จะเก็บไปลักษณะแบบนี้นะครับแล้วเราก็จะเอา ไม้เนี่ยมาแตกเป็นไม้แผ่นนะครับผมนะ หลังจากนั้นแล้วเนี่ยเราก็จะทำการคราฟเป็นไม้สติ๊กนะครับหรือว่า ท่อนไม้นั่นเองนะครับผมนะ พอคราฟเสร็จแล้วเราก็จะทำคราฟเป็นบันไดต่อนั่นเองนะครับซึ่งแบบผมจะเอาบันไดไปทำมะเขืออะไรนะเหรอคำตอบง่ายๆเลยก็คือผมจะลงไปข้างล่างนะครับเพื่อไปขุดหินขุดแร่ขุดอะไรต่างๆนานาก็ว่ากันไปนะครับผมนะที่วิธีการทำมันก็ไม่ยากอะไรเลยนะครับท่านผู้ชมจ๋าเพราะฉะนั้นส่วนนี้แล้วเราก็จะทำการคราฟ ราวๆเลยยาวๆเลยลาวๆอะไรคือลาวๆวะ
เรา
โอเค
อะไร
ได้มา45กับ อีก3ก็เป็น48น่าจะเพียงพอไหมไม่น่าจะเพียงพอหรอกมั้งเอามา24น่าจะได้อยู่มะ โอเคได้มาทั้งหมด1ชุดกับอีก8อันนะครับผมนะซึ่งในส่วนตรงนี้ผมต้องการ ท็อตนะครับใน ประมาณนึงนะครับเราก็จะทำการเอาไม้มาใส่ลักษณะนี้ให้กลายเป็น ถ่านดำนะครับผมนะ ถ่านมันก็ต้องดำอยู่แล้วมันไม่มีถ่านที่ไหนขาวหรอกให้ตายเถอะ
ข้างล่างประมาณแถวๆขอบน้ำมีลาวาอยู่
ตรงไหน ขอบไหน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 
ไม่รู้อะแถวข้างล่างนี่แหละ
ข้างล่างไหนข้างล่างเนี่ยเหรอ
อ้าว เปล่าขอโทษ
อ่ะหาเรื่องเหรอ
เอ้ย
หาเรื่องเหรอ
เอ้ยอาหารขาดแคลนฮัลโหล
เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ กล้านะนายเนี่ยนายมาตีเราอย่างนี้นายรู้ไหมว่านายเป็นใครและเราเป็นใครนายรู้หรือเปล่านี่เราพี่นายนะเว้ยเฮ้ยไอบีสอง
คิดว่ากลัวอะไร
เราคิดว่ากลัวด้วยให้ตายเถอะโอ้น้องชายฉัน มันไม่กลัวฉันเลยเหรอเนี่ย เอาละครับที่ส่วนนี้เนี่ยเราไม่อยากไปยุ่งกับมันเลยนะเดี๋ยวมันบอกว่ามันไม่กลัวเราแล้วนะครับเราก็จะต้องพยายามหลีกเลี่ยงการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันกับมันดีกว่านะครับต่างคนต่างอยู่เลยไปชิวๆโอ้โหดร้ายใช่แล้วฉันโหดร้ายกับนายนั่นแหละน้องเอ๋ยเอาละทีนี้เราจะทำอะไรคือผมกำลังรอถ่านอยู่ใช่ไหมใช่เรากำลังรอถ่านอยู่นะครับ
ออนไลน์
โอเคได้มา6ก็น่าจะ ประมาณนึงแหละนะใส่เข้าไปอีก2แล้วก็คราฟมาเป็นท็อตอีกได้16นะครับซึ่งพื้นที่ที่เราจะใช้ในการขุดเหมืองของเราก็น่าจะประมาณ ตรงนั้นเราใช้เป็นพื้นที่ในการสร้างบ้านของเราก็แล้วกันนะครับผมนะ แล้วพื้นที่เราจะใช้ในการขุดเหมืองก็จะอยู่แถวแถวไหนดี เรื่องเหมืองเอาไว้ก่อนแล้วกัน <laughs> ขอตีตารางบ้านก่อนนะว่าจะสร้างบ้านในลักษณะแบบไหนนะครับผมนะ คือวันแรกนี่เราก็ไม่ได้รีบอะไรมากหรอกนะครับแต่ก็อยากมีบ้านอยู่กันก่อนนะครับผมนะเอาละทีนี้ส่วนนี้เนี่ยผมจะใช้ประมาณกี่บล็อกดีเพื่อที่จะเป็นบ้านที่ค่อนข้างที่จะสวยงามอารามตานะครับผมนะ มึงไม่พอใจอะไรหรือเปล่า เอาละทีนี้ส่วนนี้นะครับเราก็จะทำการคราฟเป็นแบบนี้แบบนี้ครับร่วมหินมาลักษณะแบบนี้นะครับหลังจากนั้นเราจะเว้นช่องประมาณนี้นะครับผมนะ นี่หรือเปล่าเอาเพิ่มอีกขยับมาเลยกันนะ โอเคที่ก็นับไปนะครับ2แล้วก็3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15โอเคประมาณ15นะครับผมนะ แล้วก็1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15ก็คือความกว้างของบ้านผมจะเอาประมาณนี้แล้วกัน1 2 3 4รู้สึกมีความขี้เกียจนับ นี่ไถยาวเลย โอเคประมาณนี้ใช่ปะที่จุดจบของมันก็คือประมาณนี้นะครับโอ้ยยุงกัดด้วยเฮ้ย
มาวางกันเมื่อกี้เหมือนกับการเซ็นเซอร์ชื่อ
โอเคประมาณนี้พูดดังๆหน่อยดิเองจะพูดอะไรเนี่ย นี่นะครับก็คือจะเป็นจุดที่เราจะใช้ในการสร้างที่อยู่อาศัยของเรานั่นเองนะครับผมนะ เอาละเราก็จะทำการไถพื้นที่ตรงนี้ออกให้หมดเลยนะครับ ยังไงดี โอเคเดี๋ยวในตรงนี้ก็ขอ fast forward ภาพเลยแล้วกันนะครับผมนะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนาะ โอเคนะครับท่านผู้ชมจ๋าทีนี้ส่วนนี้เราก็ ไถดินบริเวณตรงนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะที่ต่อไปนะครับก็ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ที่เราจะทำเป็นบ้านนั่นเองนะครับ โอเคเดี๋ยวในส่วนนี้ขอเคลียร์พื้นที่ที่จะขึ้นก่อนพอดีทำเสร็จแล้วลืมทำบันไดนะ ไม่แป้ ในส่วนนี้เนี่ยไม่น่าจะลืมได้เลยนะโอเคนะครับที่ส่วนนี้เราจะทำ ทางขึ้นเนี่ยตรงไหนดีนะครับคือตอนนี้เราเคลียร์พื้นที่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เราจะทำทางขึ้นให้มันหันไปทาง ทางแม่น้ำเหรอ ทางแม่น้ำก็ทางแม่น้ำได้กัน นะครับเนี่ยน้องชายผมว่างี้ก็เอาตามนั้นละกันนะครับผมโอเคแล้วก็เอาไม้พอพามาในลักษณะแบบนี้หลังจากนั้นเราก็จะทำการลงไปนะครับก็อาจจะเจ็บเนตนึงเหมือนเป็นอะไรหรอกมั้งเนาะ
ทางลงดีๆมีไม่ลง
เขียดเดินอ้อมไงเข้าใจเปล่า เห็นไหมทางลงดีๆมีไม่ลง โอเคนะครับทีนี้ตรงนี้เนี่ยผมก็ต้องเช็คด้วยว่าตรงกลางเนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะครับ ไม่เป็นไรครับผมเป็นคนวางเดี๋ยวน้องชายผมเป็นคนขุดเนาะ เฮ้ยทำไมมันไม่อยู่ตรงกลาง เฮ้ยทำไมมันไม่อยู่ตรงกลาง เอาแล้วท่านผู้ชมจ๋ามันไม่อยู่ตรงกลางเว้ยเฮ้ย เนี่ยมันเลยมาช่องหนึ่งอะเนี่ย เชี่ยหายละ เอาไงดี เฮ้ย ในก็ขุดแล้วก็ขุดยาวเลยนะกันนะโอเคนะในส่วนนี้เราก็จะทำการขุดเพิ่มเลยแล้วกันเนาะ <laughs> โอเคนะครับเดี๋ยวมาเจอกันอีกรอบหนึ่งนะครับผมนะผมลืมผมวัดผิดได้ยังไงวะ ผมต้องมีขั้นตอนหน่อยที่ผมทำผิดแน่นอนเลยนะครับเพราะฉะนั้นส่วนนี้เนี่ยเราก็ทำการไถเพิ่มขึ้นมาอีกช่องหนึ่งนะครับผมนะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับข้ามเลยแล้วกันเนาะ โอเคนะครับผมก็รอบนี้ก็ตรงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้มันก็จะได้อยู่ตรงกึ่งกลางนะครับ ซึ่งกึ่งกลางที่คือกึ่งกลางต้องไปกรอบต้นกึ่งกลางได้วะเนี่ย กึ่งกลางนะครับก็จะเป็นบริเวณตรงนี้นะครับผมนะเอา กึ่งกลางนะครับก็จะเป็นบริเวณตรงนี้นะครับผมนะนี่เลยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นจุดกึ่งกลางนะครับผมนะ เอาละทีนี้ในส่วนนี้เนี่ยคือบริเวณ แถวๆตรงคือตรงนี้เนี่ยจะเป็นจุดที่เราจะใช้ในการคราฟของใช้ในการทำอะไรต่างๆนานานะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราจะทำด้านขาขึ้นนะครับ ทางขึ้นก็คือเป็นทางนี้ใช่ไหม นี่คือ1ใช่ป่ะ1 2แล้วปั๊บแล้วก็ ปั๊บ ซึ่งไม่แน่ในอนาคตเนี่ยเราก็จะอาจจะแบบ ขยายตรงนี้อีกนะครับผมนะเอ้ยเหลือตัวอันกลางไว้นะเว้ยเฮ้ยอย่าทุบหมด โอเคนะครับผม ก็เปิ๊บเปิ๊บเปิ๊บขึ้นมาในลักษณะแบบนี้นะครับ ตรงนี้ก็เช่นกันนะครับผมชิบหายแล้วครับท่านผู้ชมเอ้ย <laughs> จะขึ้นยังไงวะเนี่ย โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวในส่วนนี้เราก็ทำการคราฟเป็นโต๊ะคราฟขึ้นมา1อันในลักษณะแบบนี้
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอาหาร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 
อาหารหมดแล้วสิท่า
อาหารข้าว
โอเคอันนี้จะเป็นตรงกลางนะครับผม โอเคนะครับคร่าวๆก็จะประมาณนี้ก่อนละกันนะครับผมนะก็คือเราจะไม่ทำอะไรมากไปกว่านี้เนาะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะนานเกินไปนะครับ ก็น่าจะได้เวลา นะครับที่เราจะจากลากันแค่ตรงนี้ก่อนนะครับผมนะโอเคนะครับในส่วนตรงนี้ก็ขอฝากท่านผู้ชมไปด้วยนะครับเดี๋ยวขอนอนก่อนเนาะ เอาละครับท่านผู้ชมจ๋าทีนี้ส่วนนี้เนี่ยคือตอนนี้เราก็ตื่นเช้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วตอนนี้เราก็อยู่กับพื้นที่ที่เราจะสร้างบ้านกันในอนาคตนั่นเองนะครับ ซึ่งในจุดตรงนี้นะครับเราก็ จะบอกว่ายังไงดีนะครับ ก็น่าจะได้เวลาสมควรสำหรับเกม MiNi World Block Art ใน part ที่ 1 แล้วนะครับสำหรับ part นี้ก็เอาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมถ้าหากว่าชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนั่นเองนะครับ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์เพื่อแลกเปลี่ยนเนื้อหาข้อมูลกันด้วยนะครับสำหรับใครที่ลงเข้ามานะครับ ผมก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะครับเพื่อ ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆจากช่อง DMG Channel นะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาเลยกันนะครับบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่คร
สัวัสดีครับ
บ ดังๆดิ
สวัสดีครับ <laughs>
ทำไมต้องดัดเสียงด้วยกูไม่เข้าใจมึงจริงๆเลยตายเถอะ